สวัสดีค่ะทุกคน อุ้ยแสงไหม ตอนนี้หนิงอยู่ไหนรู้ไหม ตอนนี้อยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ มาหาพ่อปู่แม่ย่านะคะนายช่าง มาสตุ มาเร็ว อุ้ยลมพัด เดี๋ยวก็ขโมยกินซะเลยอู้มีคุกกี้น่าทานมากเลยค่ะ มีขนมนะคะเจอแต่พ่อปู่ทุกคนไม่รู้แม่ย่าอยู่ไหนนะคะแม่ย่าไม่ได้ยินเสียงที่หนิงเรียก แม่ย่าต้องใช้เครื่องฟังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหนิงไปจอบเบิ่งก่อนนะคะ <laughs> ว่าแม่ย่าอยู่ไหน ลงไปชั้นใต้ดินไปถามพ่อปู่ว่าแม่ย่าอยู่ไหนนะคะแม่ย่าอยู่ข้างบนค่ะทุกคน แล้วก็แม่ย่าเป่าผมอยู่ หนิงก็ไม่อยากขึ้นไปกวนเนาะ ให้แม่ย่าทำก่อน เราไปเดินเล่นในสวนกันนะคะ ทุกคน พอดีนายช่างใหญ่มาช่วยพ่อขน เอ้ย ขน เพราะว่าหน้าบ้านนะคะ พอดีขุดร่องเนาะ จ้างเขามาขุดขุดแล้วก็นายช่างก็เลยมาถมดินช่วยพ่อปู่แม่ย่านะคะ หนิงก็เอาอาหารมาให้นกนะคะ เพราะว่าแม่ย่าจะชอบให้อาหารนกวางไว้ทั่วบ้านเลยทุกคน หนิงก็เลยช่วยลงมา ไม่อยากให้แม่ย่าเดินมาก แล้วหนิงก็เห็นดอกไม้บ้านแม่ย่าสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนชมสวนบ้านแม่ย่านะคะ วันนี้ออกนี้ เกิดอยู่ใต้ต้นแอปเปิล <laughs> เกิดขึ้นทุกทีเลยเอ้ยนี่พ่อปู่เอามาใส่ โอ้ย สงสัยพ่อปู่ขุดออก อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลต้นเล็กบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะ ดอกยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นักนะคะ นี่มาเห็นดอกไม้เนี้ยก็เลยแบบ เดี๋ยวไปถามแม่ย่าก่อนลืมชื่อตลอดเลย แต่สีม่วงสวยมาก นี่ก็มิ้นท์บ้านแม่ย่านะคะ แม่ย่าบอกว่าพันธุ์มาจากโปแลนด์นะ นี่ เลื้อยไปทั่ว <laughs> ลามไปหมดเลย ถ้า เนี่ยเอาลงดินแบบเนี้ย แต่พันธุ์บ้านหนิงจะใบเล็กกว่านี้นะคะ พอเอามาลงดินแบบนี้มันชอบเป็นขนนะ หอมเชียว แม่ย่าเอาไปทำเหล้ามิ้นนะคะทุกคน อันนี้ก็สวย โอ้โห สีม่วงทั้งนั้นเลยในสวนแม่เนี่ย เดินมาถามแม่ย่าชื่ออะไร โอ้ยลืมอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายรูปในมือถือให้แม่ดู <laughs> ลืม เดี๋ยวเดินไปกัน ตรงนี้แถบนี้จะเป็นสตรอเบอรี่บ้านแม่ย่านะคะ แต่ก่อนตรงนู้นจะปลูกมันฝรั่งพ่อปู่เอาหญ้ามาลงแล้วนะคะพ่อปู่ไม่ปลูกอะไรเยอะแล้วเนาะพ่อพ่อบอกว่า อายุมากแล้ว ไม่อยากปลูกอะไรเยอะ นี่ เดี๋ยวจะไปเที่ยวเดี๋ยวก็ต้องดูแลอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะทุกคน พ่อปู่ นายช่างใหญ่เนาะ ช่วยกันกำลังจะทำ หลังคา ให้ต้นมะเขือเทศของแม่ย่านะคะ ทุกคนหนิงเดินมานี่เห็นไหม นี่คือต้น ลูกแพรบ้านแม่ย่าค่ะทุกคน โอ้โหดกมากๆเลย มองไปบนฟ้าทุกคน โอ้โห ดอกลูกแพรทั้งนั้นเลย แม่ย่าบอกว่าทุกคนรู้ไหมเมื่อเช้านี้อากาศติดลบนะ อากาศติดลบหนึ่งนะคะทุกคน แม่แม่ย่าบอกว่าถ้าดอกบานมาแล้วมาติดลบนะ ตายแน่ๆเลยไม่ติดผลแน่ๆเลย ดูความดกค่ะเนี่ยโอ้ย ถ้าแบบเนี่ยดกเต็มต้นเลยทุกคน ช่วยกันค่ะ พ่อลูก เราก็มาชมดอกไม้กันเถอะ เยอะไปหมดเลยคุกคดิก เฮิบชมัน
Oh.
<laughs> สวัสดีครับ
Ich hab
สบายดีไหม
die
<laughs> ร้อนไหม ร้อนไหม
Dann mal was?
ร้อนฮ้อน ฮ้อนไหม ฮ้อน <laughs> อันนี้กระเทียมป่านะคะทุกคน ที่นี่เรียกว่าแบ้เหลานะคะ แบ้เหลา แม่ย่าก็ปลูกนะคะเนี่ย แม่ย่าชอบทานกระเทียม <laughs> Rosenkohl. Sieht so wie Weißkohl. Wirklich. Sehr klein. <laughs> กะหล่ำปี จิ๋ว จิ๋วมาก เปลือกที่แม่ย่าแกะออกนะคะ ก็จะเอามาทิ้งลงตรงถัง ที่จะทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ทุกคน อันนี้คือน้ำขิงนะคะ น้ำขิงจากขิงสดนะคะ ทุกคนแม่ย่าจะดื่มนะคะแม่พ่อปู่แม่ย่าจะดื่มวันละสองลิตรนะคะ ในหนึ่งลิตรก็จะใช้เอ่ออิงอิงหวาเนาะเขาเรียกอิงหวานะคะ ขิงสามสิบกรัมเนาะใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็แช่กับน้ำร้อนนะคะ ดื่มวันละสองลิตรนะ ตอนนี้หนิงจะชงให้พ่อปู่นะคะหนิงก็เห็นมาตั้งนานแล้วนะว่าแม่ย่าพ่อปู่ดื่มนะคะ ตั้งแต่หนิงมาอยู่เนาะ ท่านดื่มทุกวันเลย มันดีต่อ เอ่อหัวเข่า สมุนไพรแม่ย่านะคะ อันนี้จะมีเอ่อ Koriander นะคะ จะมี เมล็ดผักชีปั่นลงไป แล้วก็จะมี เอ่อมีโคคูมาเดี๋ยวนะ มี ชื่ออะไรลืมอีกแล้ว โอ้ย แล้วก็ Muskatnuss นะคะอันนี้แม่ย่าจะผสมในโยเกิร์ตทานเนาะ อันนี้ชื่ออะไรของบ้านเราเนี่ย เนี่ยสีเหลืองๆ โอ้ยนึกนึกไม่ออกแม่ย่าชอบสมุนไพรมากๆเลยนะคะ ทุกคนแม่ย่าจะเอามาผสมชงเป็นชาหรือไม่ก็ผสมลงในโยเกิร์ตทานนะคะ อันนี้Chiasamen พริกที่แม่ย่าเพาะไว้นะคะ มีพริก อ่าพริกปาปริก้าด้วย Tomaten มีมะเขือเทศนะคะ พริกหวานยักษ์ อันนี้เป็น มะเขือเทศนะคะ ทุกคนแม่ย่าใช้กระดาษอ่าที่รอง รองกาแฟเนาะเห็นไหมที่เวลาชงกาแฟที่แบบเป็นผงอะนะคะ ก็จะรองไว้ก่อน อันนี้แม่ย่าเอามาใส่ในกระถางเพื่อที่จะไม่ให้ดินดินที่เราใส่ลงไปนะคะ มันมัน ลอดรูลงไปเนาะเวลารดน้ำก็จะซึมซับได้ดีเนาะอันนี้เป็นมะเขือเทศของแม่ย่านะคะ นี่ของสะสม ของพ่อปู่แม่ย่านะคะอันนี้พ่อปู่ชอบแม่ย่าชอบสะสม อันนี้จะเป็นเครื่องบด กาแฟนะคะ หลากหลายแบบเนาะแบบหมุนข้างบนแบบหมุนข้างก็มี นี่ตั้งเยอะมากไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะแม่ย่ามีเยอะมากๆเลย โอ้โห ของสะสมแม่ย่านี่ก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่แม่ย่าปลูกไว้ในบ้านนะคะ นี่ เยอะเลย แม่ย่าบอกว่ามีประมาณสามสิบกระถางที่แม่ย่าปลูกเนาะ ก็อีกนะคะ จะมาแอบดูผู้ชาย แอบดูผู้ชายค่ะทุกคน จะเอ ความเป็นแม่บ้านเยอรมันสะอาดสะอ้านมากแม่ย่าเป็นระเบียบค่ะทุกคน นี่ภาพหนึ่งบ้านให้พ่อปู่วันเกิดเมื่อหกปีที่แล้วค่ะ แก้วคริสตัลของแม่ย่าค่ะทุกคน เต็มไปหมดเลย แม่ย่าเรียงเป็นระเบียบมากๆถ้าเวลาเก็บเข้าตู้ต้องเก็บให้อยู่ที่เดิมนะเดี๋ยวนี้โดนบ่น หลังคาสำหรับต้นมะเขือเทศของแม่ย่านะคะจะปลูกข้างล่างนี่
Danke.
Schon grün.
Fressen die Vögel gerne.
Ja? Kann
Aber dieses Jahr sind wenig, wenig Drosseln, wenig.
mm, kann man auch essen?
Nee, nee, du nicht, du stirbst.
<laughs> Nur Frucht. โอ้ยสวยจังเลย dekoriert มา ชื่น dekoriert ดูนะ ดูไม่มาพ่อปู่แม่ย่าตกแต่ง Was ist das hier? <laughs> ซื้อไก่หมุนมาทานที่บ้านนะคะทุกคน นี่ ทานข้าวที่บ้านปกติแล้วนะคะหนิงก็จะหนิงกับนายช่างใหญ่ก็จะมาบ้านพ่อกับแม่บ่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลกันเนาะถ้าแบบเวลาพ่อจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาถามว่าพ่อให้ช่วยไหมแต่ว่าปกติแล้วพ่อกับแม่ไม่ค่อยอยากให้ช่วยนะคะเพราะว่ากลัวจะรบกวนลูกเนาะแต่ว่านายช่างเธอก็จะมาดูแล้วก็มาช่วยตลอดนะคะเพราะว่าถ้าเธอว่างเพราะว่าวันนี้ก็วันเสาร์เนาะเธอก็มาช่วยนะคะหนิงก็นู่นจะอยู่กับแม่ย่านะคะเป็นส่วนใหญ่มั้งเพราะบางทีแต่ก่อนนะหนิงจะมาทำอาหารให้พ่อปู่แม่ย่าทานตลอดนะคะหนิงก็เลยสนิทกับพ่อปู่แม่ย่ามากนะคะแล้วก็พ่อปู่แม่ย่าจะได้ทานอาหารไทยจากหนิงบ่อยมากๆเลยนะคะก็ตอนนี้แม่ย่าก็ชอบทานพริกชอบทาน เผ็ด แม่ย่า ฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนก็จะแบบถ้าแบบทานข้าวเสร็จนะคะ เพราะว่าเพราะว่าปกติถ้าหนิงมานี่หนิงก็จะอยู่ทั้งวันแล้วก็รอนายช่างใหญ่เลิกงานหนิงก็จะอยู่กับแม่ย่าอยู่กับพ่อปู่นะคะ แล้วก็บางทีหนิงก็จะนั่งเล่นกับแม่ย่าคุยกันไปเรื่อยแล้วก็หนิงก็จะได้ความรู้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ มันก็ทำให้หนิงเปลี่ยนตัวเองเห็นแม่ย่าทำอะไรแบบแม่ย่าปลูกนั่นปลูกนี่ก็จะแม่ย่าทานนั่นนี่นะหนิงก็จะถามว่าเออมันดียังไงแม่ย่าทำยังไงถึงสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย ก็มันมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะหนิงก็ได้ซึมซับได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนที่เยอรมันด้วยนะคะ เพราะว่าขนาดหนิงเนี่ย พ่อหนิงเป็นคนที่เคร่งครัดแล้วก็สอนลูกเป็นระเบียบมากแล้วนะคะ แต่ว่าหนิงก็ไม่ได้แบบครึ่งพ่อหรอก แต่พอมาอยู่ที่นี่นะหนิงก็ต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ บางทีหนิงก็ไม่ได้ทำถูกต้องหมดเนาะก็เห็นแบบว่าเออไม่แม่ย่าทำอะไรอย่างเงี้ยแม่ย่าก็สอนแต่จะต้องแบบ เห็นแม่ย่าทำเนาะส่วนใหญ่แม่ย่าจะไม่บอกหรอกค่ะ เพราะว่าเอาไปเอามาเราสนิทกันเนาะหนิงก็เลยบอกเออแม่ย่าก็จะบอกได้เนาะว่าวางต้องวางที่เดิมนะวางให้ถูกที่อะไรเงี้ยจะได้เวลาหยิบจับเอาไปใช้จะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ ความเป็นระเบียบในการจัดโต๊ะไม่ว่าเอ่อจะจัดโต๊ะอาหารถึงแม้จะทานข้าวปกติที่บ้านนะคะแม่ย่าก็เป็นระเบียบสวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่นี่ก็ถ่ายให้ชมบ้างนะคะ ส่วนใหญ่นี่ก็เรียนรู้มาจากแม่ย่าทุกคน <laughs> เนี่ยไม่ได้ทำวิดีโอตั้งสองวันคิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านช่วงเวลาที่แบบโรคร้ายนะคะ ตอนนี้อยู่แต่ว่าเรามั่นใจว่าเราดำเนินชีวิตด้วย ความ มีสติในการรักษาตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพตัวเอง ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็มีความสุขทุกๆวันขอบคุณที่มารับชม T Ning in Germany นะคะ เอาไว้ชมกันใหม่เดี๋ยวทุกคนจะได้ชมสวนผักของ T Ning อีกรอบแล้วนะคะ ซึ่งรอมานานแล้วทุกคน ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen <laughs> ไม่